สวัสดีครับ ผมปอนด์ ชยพล หลีระพันธ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสกูลและเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ บริษัทโพลีเทคโนโลยีจำกัด ซึ่งทำธุรกิจด้านพลังงานทดแทน โดยเราเคยเป็นผู้จัดทำสถานีชาร์จรถไฟฟ้าในนาม Charge Now ให้กับ BMW ตัวผมเองมีความสนใจเรื่องพลังงานทดแทนอยู่แล้ว ก็เลยได้ลองขับรถยนต์ไฟฟ้ามาแล้วเกือบทุกรุ่น จนได้เจอกับ BMW i5 M60 คันนี้ ซึ่งตอบโจทย์ทั้งภาพลักษณ์ในการทำธุรกิจ ในฐานะผู้บริหาร และที่ชอบอีกอย่างคือเบาะหลัง กว้างขวาง และไม่ต้องชันเข่าทำให้ผมนั่งทำงานที่เบาะหลังได้สบายขึ้น ในวันที่มีคนขับรถให้ หรือพร้อมที่จะเปลี่ยนรถสปอร์ตได้ ในวันที่อยากจะซิ่งเอง ผมได้อัปเกรดระบบ Parking Assistant Professional ช่วยจอดรถให้อัตโนมัติ และยังควบคุมได้ผ่านมือถือทำให้เวลาจอดรถในช่องแคบๆ เราไม่ต้องกะระยะเอง เรื่องระยะทางการขับขี่ ถามว่าวิ่งได้ไกลแค่ไหน ก็ได้ประมาณ 500 กิโล ยิ่งติดระบบโซลาร์ที่บ้านก็ยิ่งประหยัด แทบจะไม่เสียค่าไฟเลย เคยขับไปหัวหิน แบตหมดไปประมาณ 45%และยังชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็ว แวะชาร์จระหว่างทางไม่ถึงชั่วโมงแบตก็เต็มเกือบ 100%แล้วครับ ระหว่างรอชาร์จ ก็เปิดเกมเล่นกับลูกผ่านแพลตฟอร์ม Air Console ได้ ก็ยิ่งเพิ่มโมเมนต์ดีๆในครอบครัว สำหรับผมนะครับ เป็นคนที่ชอบทดลองอะไรใหม่ๆ BMW i5 M60 คันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้า แต่เป็นรถที่ตอบโจทย์เราได้ในทุกด้าน รถคันนี้จะขับเคลื่อนทุกอย่างไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม